เป็นนักขายที่เก่งมากในตอนที่คุณเองเนี่ยประสบความสำเร็จเรื่องของการขายสบู่วันนี้คุณใช้วิธีเดียวเนี่ย มาเล่นกับความเชื่อของคนในการที่คุณไม่ได้ขายสบู่แต่ขายความเชื่อ ใช้วิธีเดียวกันในการตั้งราคาลักษณะใกล้ๆกันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทสองร้อยกว่าบาทเพื่อ เอาใจ คนรากหญ้าที่สามารถให้เงินคุณเพื่อการชวนเชื่อได้
จะบอกว่าใช้พรสวรรค์ด้านการขายมาช่วยก็เป็นไปได้ครับแต่ท้ายสุดแล้วทุกการทำพิธีทำจากความรักความเชื่อและความศรัทธาจริงๆ
อืม ไม่ได้หวังเงินอย่างเดียว
ไม่ได้หวังอย่างเดียวเพราะว่าถ้าลูกศิษย์ที่ทำมาด้วยกันจะรู้ว่า อย่างขายของมงคลชิ้นนี้ปุ๊บผมจะมีการจัดพิธีต่อก็คือจะจัดใหญ่ให้สมกับที่เขาตั้งใจมาตั้งใจทำเพราะฉะนั้นอย่างที่หลายคนบอกว่าอุ้ยอาจจะรวยมากจริงๆแล้วเรามีรายรับครับเพราะว่ามันการดำเนินธุรกิจมันต้องมีรายรับแต่ว่าท้ายสุดแล้วอ่ะทุกอย่างเราจะไปลงกับพิธีกรรมพิธีกรรมพิธีกรรม
แต่ทำไมเดือนหนึ่งมันต้องสองร้อยเก้าสิบเก้าอ่ะ ถ้าเป็นรายเดือนทำไมต้องเดือนละสองร้อยเก้าสิบเก้าต้องจ่ายไปถึงหนึ่งปีถูกไหม
อ่ะโอเคสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยเป็นทางเลือกของคนที่อยากจะฝากดวงแต่ตังไม่พร้อมถึงไม่ถึงเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อ่า
โดยที่การฝากดวงก็คือเงื่อนไขเดียวกันก็คือหนึ่งคุณจะได้รับของมงคล
มีอะไรบ้างฮะ
ของมงคลเนี่ยในแต่ละเดือนอาจจะเป็นแผ่นยันบ้าง
อืม
ในอาจอาจจะเป็นกำไลบ้างแต่ทั้งหมดเนี่ยส่วนมากจะมาจากอินเดีย
อืม
ทีนี้เราจะแจ้งตั้งแต่ตอนแรกแล้วว่าของมงคลเนี่ยมันจะไม่ได้ชัดเจนนะว่าแบบเดือนนี้ได้รับอะไรเพราะว่าขึ้นอยู่กับว่าตอนนั้นไปอินเดียแล้วเราไปวัดไหนเราได้อะไรมา
อืม
แต่ถ้าสมมติสองเก้าเก้านี้ รู้สึกไม่สบายใจแล้วไม่อยากทำจะไม่มีการบังคับไม่ผูกมัด คือตัดสินใจเองเลยแล้วก็เราก็ไม่มีการทวงถามด้วยครับแต่เราก็จะบอกว่าตอนนี้ไปทำพิธีที่นี่นะครับทำพิธีที่นี่นะครับอย่างเงี้ยครับ
อืม อืม คือสองเก้าเก้า เขาจะได้ก็คือเป็นแผ่นยัน นะฮะหรือกำไล
แต่ละเดือนจะไม่เหมือนกันถ้าสมมติ
จะได้ทุกเดือน
ใช่ครับ
ตอบแทนก็สองร้อยเก้าสิบเก้า
ใช่ครับ
แล้วสองเก้าเก้าอันเนี้ยไอ้การที่ไปฝากดวงเอาไว้เนี่ยฝากดวงที่ไหนฝากยังไงฝากแบบไหน
ดวงจะถูกไปทำพิธีตามพิธีที่วัดที่เราไปที่อินเดีย อย่างที่วันที่สิบสี่นี้จะเป็นที่ติรุปติที่อินเดียครับ
ผมเข้าใจแล้วคุณกำลังจะบอกว่าก็เหมือนกับที่เวลาคุณบางคนอาจจะไม่ไม่รู้นะบางคนไปมาเก๊าคุณไปจุดธูปแล้วฝากธูปไว้ที่นั่น
ครับ
ธูปพวง
ครับ
ถูกไหมฮะฝากเป็นรายรายปีก็เขาก็จะแขวนไว้ให้เป็นปี
ครับ
แล้วก็จ่ายเงิน คุณกำลังจะบอกเป็นแบบนั้น
แต่ของเราจะเป็นทำพิธีเป็นรอบพิธีโดยท่านพราหมณ์ครับสมมติเดือนนี้ผมเดินทางไปที่ติรุปติ ท่านพราหมณ์เราก็จะติดต่อท่านพราหมณ์ให้เรียบร้อยท่านพราหมณ์ไปถึงแล้วท่านพราหมณ์ก็จะทำพิธีให้ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงใดๆต่างๆใช่ครับ
แต่ดวงของเขาก็ยังอยู่ที่อินเดีย คุณจะใส่ไว้ในหลอด
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
แล้วพราหมณ์ได้อะไร
พราหมณ์ได้ค่าจ้างครับ
เท่าไหร่
แล้วแต่ท่านครับเพราะบางท่านท่านก็เป็นอาจารย์ที่แบบมีชื่อ